สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เราเสนอเมนูนี่เลยนะฮะ เห็นไหมครับ น้ำพริกหนุ่ม กับข้าวเหนียว แล้วก็มะเขือนะครับผักบุ้งลวก กับหมูย่างนะฮะนี่ หมูย่างทำเองนะฮะมันไม่ไหม้หน่อยนะครับ ไม่ <laughs> เป็นไรเนาะ หมูย่างก็คือหมักแล้วก็เสียบไม้นะครับย่างที่ร้านนะเดี๋ยวเรามากินกันดีกว่าครับผม เริ่มจากการจ้วงข้าวเหนียวนะฮะ เราลืมไปนะครับอันนี้เรากินกับน้ำชานะครับ จัดไป จ้วงไปเลยกินมือเนี่ยอร่อยนะผมบอกเลยนี่นะครับ ขอผักหน่อย ผมเป็นคนชอบกินผักนะครับ กับ จ้วงก็ให้ อืม นี่ครับ หมูย่าง หมูย่างนี่เป็นอะไรที่แบบ เวลากินกับพริกหนุ่มอ่ะพวกน้ำพริกพวกอะไรเงี้ยมันจะเข้ากันเนาะมันจะแซ่บนะครับ โอ้ย อืมไม่ไหม้อร่อยดีว่ะ เออ จ้วงมาเลยนะครับนี่เลยเต็มคำน้ำพริก น้ำพริกหนุ่ม จ้วงไปเลย นี่นะ เข้าปาก อือหือ อือ อืม กรอบๆมะเขือเราปลูกเองนะ แตงกวาก็ปลูกเอง สุดยอด ผักบุ้งก็เก็บหลังสวน อือหือ เป็นตาแซ่บ อืม อ่า อืม มะเขือขาวมาก อืม เปิดนี่มัน สุดยอดเลยมันจะแซ่บจริงๆเลย กินมืออร่อยกินช้อนอีก นะคุณปูนี้เลยครับ อืมอืม อืมหมูติดมันหน่อยๆ ไม่ไหม้ก็กินมาเถอะ กินง่ายอยู่ง่าย ปั้นเลยนะครับ อืม ผมบอกเลยนะครับว่ามันเข้ากันมาก แตงกวาเอยนะครับมะเขือเอยผักบุ้งเอย หมูย่างน้ำพริกหนุ่มข้าวเหนียวทุกอย่างลงตัวหมดเลยนะครับ มันแซ่บมันเข้ากันมาก แล้วถ้าเป็นพวก พวกเนื้อแดดเดียวนะครับ ถ้าเป็นพวกเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวพวกนี้ก็เข้ากันเหมือนกัน นะ แซ่บ ดูดนิ้ว อร่อยจนต้องดูดนิ้ว อื้อหือ แซ่บมาก ดูดไม่ได้ อืมหนวดยาวแล้วเราต้องโกนหนวดแล้ว <coughs> มากินน้ำชาดีกว่าเราจะไปเข้าในน้ำชา ชื่นใจ กินน้ำชาแก้วเดียวไม่เมานะถ้าเป็นลังก็เมาอยู่ มาต่อผักบุ้ง พันๆเลยนะฮะชวาบ นี่นะครับ จ้วงไปเลย อือหืออร่อยมากยังยังไม่ได้กิน อือหืออันนี้อร่อยของแท้ ข้าวเหนียวอือหือ อะไรนะ อืม อ่ะ แตงกวาน้อยใจ อือหือ อืมเละหมดแล้วครับ อืม หมูย่าง มันไหม้อร่อย เชื่อไหมผมกินได้หมดหรอก อิ่มก๋วยเตี๋ยวเลย อ่า อย่างนี้เลยนะครับ อือหือ อืม โอเค มาเจอกันในครั้งหน้านะครับ ผมจะมีอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน คลิปอะไรดีๆ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ส่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับขออนุญาตไปกินน้ำชาก่อน